ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการใจเขาใจเรากันต่อในช่วงที่ 3 นะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ยังคงสามารถนะคะโทรมาปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับผู้บริโภคกับเราได้เลยนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 023470725 นะคะ เบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ รวมไปจนถึง SMS ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ทักทายเราได้เลย ทักทายท่านรองไพฑูรย์แล้วหรือยังนะคะ ที่หมายเลข 4221144 ค่ะ ท่านรองคะในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงที่ท่านรองบอกว่าอนาคตของประเทศไทยตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ครับผม บางคนก็บอกว่าอนาคตเนี่ยทางการเมืองหรืออะไร
<laughs> ค่ะ อ๋อหรือเปล่าหรืออะไร
นะครับประชาชนนี่ตั้งคำถามเหมือนกันว่า
ค่ะ
ไปไหนนี่ทุกคนจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยเรา ประเทศไทยเราจะไปทางไหน
นั่นน่ะสิคะ
บ้านเมืองจะจบลงยังไง
ใช่
เป็นคำถามที่ ไม่มีใครตอบได้เลย
ถูกค่ะเป็นคำถามซึ่งไร้คนตอบค่ะ
ทุกคน เป็นคำถามซึ่งหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้ไม่มีใครตอบได้เลย
ค่ะ
ถ้าถาม คนคนหนึ่งก็จะตอบอีกคนหนึ่ง
ค่ะอีกแบบหนึ่งค่ะ
อีกแบบหนึ่งถามอีกคนหนึ่งก็จะตอบอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งฮะ
แล้วแต่มุมมองก็เลยว่า เรื่องเดียวกันแต่มองคนละอย่าง
ค่ะ
มนุษย์เรานี่มันก็แปลกนะ
อืม
คนงามให้ถามใจคนดูจริงๆนะครับ
<laughs>
คนหล่อก็ให้ถามใจคนดูอย่างสมมติว่าลูกเกดเงี้ย
ค่ะ
ต้องดูถามว่าสวยไหม
อ่า
คนที่มองมาคนนั่งมองอยู่10 คนบางคนบอกว่าสวย
บางคนก็บอกไม่สวยงั้นงั้นอ่ะเออ
บางคนบอกไม่สวย นี่มองคนคนเดียวกันนะตัวเราเท่าเดิมนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนมองนะ
<laughs> อ่า มันแล้วแต่คนชอบไงอืม
นานาจิตตังพระพุทธองค์ก็บอกไว้นะครับ
ค่ะ
ต่างคนต่างจิต ต่างจิตต่างใจ
ค่ะ
วิธีมุมมองแต่ละคนเพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นบ้านเมืองจะไปทางไหนปล่อยให้เป็นเรื่องของบ้านเมืองไปแล้วกัน
<laughs> เป็นเรื่องของอนาคต
เราอย่าไปคิดมากแต่เราทำยังไงถึงจะยืนหยัดอยู่ในสังคมนี้
ค่ะ
อย่างเข้มแข็ง
ค่ะ
ปลอดภัย
ค่ะ
ไม่ตกเป็นเหยื่อของใครทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับ
อืม
ผมไม่อยากให้เราเป็นเหยื่อของใครบางทีผมตั้งคำถามเหมือนกันว่าพี่น้องประชาชนเราเนี่ยยืนอยู่จุดไหน แล้วได้อะไรบ้าง บางคนเนี่ยไปต่อสู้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 อะไรยังไม่รู้เลยนะครับบางทีเราได้อะไรบ้างแต่ว่าสิ่งที่จะต้องดูแลคือหนึ่ง เราอยู่ในฐานะอะไร
ค่ะ
เป็นบิดา
เป็น
เป็นบิดาที่ดีหรือยัง
อ่า
เป็นสามีที่ดีหรือยัง
ค่ะ
เป็นแฟนที่ดีหรือยัง
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดีหรือยัง
ค่ะ
เป็นคนดีในสังคมหรือยัง
อืม
เพราะฉะนั้นต้องยึดมั่นในความดีนะครับแล้วก็สองก็คือถ้าเกิดทุกคนเนี่ย ยืนหยัดอยู่ในเป็นความดีได้ในสังคมจะไม่ลำบากอย่างนี้
ค่ะ
นะครับในทุกองค์กรแล้วแต่เพราะฉะนั้นผมยังยึดมั่นในเรื่องของความดีนะครับว่า คนเราเนี่ยเราถ้าเกิดคนดีแล้วเนี่ยทำชั่วลำบาก อันนี้วิธีคิดผมนะ
ค่ะ
เวลาคนดีเนี่ยจะคิดแต่ในสิ่งที่ดีๆมันจะมีความสุข จะคิดชั่วปุ๊บนี่ทุกข์โอ้โหทุกข์ทั้งวันแต่สำหรับคนชั่วแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเหมือนคนโกหกอ่ะ
<laughs> ค่ะ อืม
คนโกหกนี่พูดปุ๊บโกหกปั๊บเลย นะครับ
<laughs> ติดเป็นนิสัย
แล้วถือว่าโกหกนี่เป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ
เราสังเกตดูคนเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยจะมีหลายแบบนะครับ บางทีโกหกนี่โกหกเป็นลิงเลยนะครับ
ลิงโกหกเหรอคะท่านรองอย่าไปโทษลิงสิคะ
โอ้โห โกหกได้โกหกดีก็ตะคนฟังเชื่อเลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยังยึดมั่นในเรื่องของพระพุทธองค์ที่สอนว่าจงเป็นคนดีนะครับ แล้วก็สองความรับผิดชอบ
ค่ะ
บางคนเราเนี่ยทำผิดยังไงก็ไม่ยอมรับผิดผมเคยจับกลุ่มผู้ต้องหานะ
เขาว่าไง
ไม่รู้กี่เรื่องกี่คดีนะจับมามันบอกมันถูกหมดอ่ะ
ค่ะ เหรอคะยังไงอะท่านรอง
ไอ้ปล้นก็มาไปเอาก็มามันยังบอกมันถูกเลย
เออ แล้วทำไมเขาบอกว่าเขาถูกเขาให้เหตุผลว่าอะไร
นี่ไงมนุษย์เราไม่ยอมรับความจริงไงว่าตัวเองเป็นคนผิดก็ไม่ยอมรับผิดหรอกมนุษย์เราเนี่ย สมัยผมเรียนโรงเรียนร้อยนี่ระบบเกียรติศักดิ์
ค่ะ
เขาจะให้พูดถึงว่า ใครทำผิดต้องรับเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มีการแซวกันเล่น
ว่า
ระบบเกียรติศักดิ์กักอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> พอรับสารภาพไปโดนกักบริเวณนะ
อ๋อคือถ้าเกิดว่าทำผิดก็คือโดนกักบริเวณ
จริงๆมันต้องมีสปิริตไงมนุษย์เราเนี่ยเพราะว่า
อืมอืม
ในสังคมในส่วนมากสถาบันการศึกษาทุกแห่งนะผมเชื่อว่า สอนให้คนเป็นคนดี
ค่ะ
นะครับแต่พอเวลาออกมาต่อสู้ชีวิตในสังคมแล้วเนี่ย เพื่อความเอาตัวรอดเพราะเห็นแก่ตัวแต่ละคนก็จะ ไม่รู้ดิผมว่ามันผมเกลียดการโกหกที่สุดอะแต่ว่า
ค่ะ
อย่างว่าเราต้องอยู่ในสังคม
ว่าแต่ก็ดีนะเนี่ยทำให้เกิดไอเดียว่าถ้ามีลูกมีหลานก็อยากจะให้เรียนตำรวจเพราะว่าดูแล้วแบบเออยอมรับความผิดดีแล้วก็แบบว่ามีระเบียบวินัยดีค่ะ
ใช่ไหม อ้าว เรามาดูเรื่อง
<laughs>
อนาคตเราดีกว่า
ใช่อนาคตของเรายังไงคะท่านรอง
เพราะว่าปี 58เนี่ย
ค่ะ
มันการพูดกันจังนะครับว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานทุกองค์กรของรัฐเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่อง ประชาคมอาเซียน
หรือ AEC
AEC นะครับ AEC นี่บางที
อ่า
AEC เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงประชาชนบางคนจะไม่รู้จัก AEC มันพูดอะไรวะ ประชาคมอาเซียนคืออะไรวะ
<laughs> คืออะไร
มันงงกันหมดนะจริงๆเราชะล่าใจไม่ได้ครับ
งง
อันนี้เป็นไฟบังคับนะครับอนาคตของเราเนี่ยต่อไปเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องเขาเรียก โลกมันหมุนเวียนไป มันทันสมัยขึ้นแล้วปรากฏว่ากระแสโลกมันแรงมากนะครับเราจะอยู่คนเดียวไม่ได้ในสังคมโลกนะเพ่ราะฉะนั้นเราจะไม่เกี่ยวว่าเฮ้ยฉันไม่ยุ่งกับใครฉันจะขออยู่คนเดียวไม่ได้ในสังคมโลกเพราะว่า
ค่ะ ใช ไม่ได้
AEC เนี่ยก็เรียกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยเขาจะเข้ามาสู่ในประเทศไทยเราแล้วเราจะต้องเข้าไปร่วมกัน
เราต้องมาร่วมกัน
เขาเรียกเป็นประชาคม
ค่ะ 10 ประเทศ10 ประเทศใช่ค่ะ10ประเทศมีเอาเริ่มต้นเลยมีไทยนะคะประเทศของเราค่ะมีพม่ามีลาวค่ะคุณผู้ชมค่ะมีเวียดนามด้วยมาเลเซียก็มีนะคะสิงคโปร์ค่ะ
นะมีอยู่ 10ประเทศใช่ไหม ครับ ครับ ครับ
อินโดนีเซียนะคะฟิลิปปินส์กัมพูชาแล้วก็บรูไน10 ประเทศพอดี
ครับ 10ประเทศเนี่ย
ค่ะ
จะมาร่วมมือร่วมใจกันทำอะไรก็เหมือนเขาบอกว่ามาเกาะกันเพื่อให้เกิดความแข็งแรง
อ๋อ
ในด้านเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าไปหลอมรวมเป็นประเทศเดียวกันปกครองด้วยกันนะแค่แต่ละประเทศก็ทะเลาะกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ค่ะ
ถ้าไปรวมกันอีกคงลำบากนะครับ
อย่า ลำบากค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ เราไฟบังคับเราหนีไม่ออกนะครับเมื่อเราหนีไม่ออกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องรับรู้อยากจะให้พี่น้องผู้บริโภคทันสมัยเพราะว่า ท่านต่อไปท่านบริโภคนั้นจะมีสินค้าแล้วเข้ามาเกี่ยวข้องกัน
อ๋อใช่
ผมว่าเอางี้ดีกว่า ฟังเราพูด
ค่ะ
มันอาจจะมองไม่เห็นภาพชัดเจนเรามีสกู๊ปให้ดู
อ่า
นะครับเรามีสกู๊ปให้ดูท่านตามไปนะครับเดี๋ยวจะได้ทันสมัยหน่อย ตามไปดูว่า AEC คืออะไร
ค่ะ
นะมีสกู๊ปไหมครับส่งให้เราดูหน่อยครับ
เดี๋ยวเราไปชมสกู๊ปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ชมกันนะครับอย่าหนีไปไหนนะครับเราจะทันสมัย
ณ ขณะนี้ถ้าเราจะพูดถึงคำว่า AEC นั้น หลายคนจะต้องร้องอ๋อกันเลยทีเดียว แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้จักมันจริงๆ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน AEC ที่เราพูดกันเป็นประจำในช่วงนี้นั้น ถือว่าไม่ถูกซะทีเดียว จริงๆ แล้วมันคือ AC ซึ่ง AEC คือภาคย่อยของ AC นั่นเอง ยิ่งทำให้งงไปกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ เอาละเรามาทำความรู้จักคำย่อกันดีกว่า AC ย่อมาจาก ASEAN Community หรือประชาคมอาเซียน คือการรวมกลุ่มของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 10 ประเทศ ได้แก่ ไทย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา โดยให้อาเซียนรวมตัวเป็นชุมชน หรือประชาคมเดียวกันให้สำเร็จภายในปี 2558 ประกอบด้วย 3 เสาหลักคือ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ASEAN Political Security Community หรือ ASC ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community หรือ AEC ประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียน ASEAN Socio Culture Community หรือ ASCC โดยจะเน้นหลักๆ คือ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ นั่นเอง หลงเข้าใจผิดกันอยู่นาน การที่อาเซียนจะไปสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้ ต้องมีการกำหนดแผนงาน พร้อมกรอบเวลาที่ชัดเจน จึงได้มีการจัดทำพิมพ์เขียว ว่าด้วยการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนขึ้น หรือเรียกสั้นๆว่า AEC Blueprint ถ้าเปรียบกับการสร้างบ้าน แผนงานนี้ก็เป็นเสมือนพิมพ์เขียว ที่จะระบุว่าบ้านที่สร้างเสร็จแล้วจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร และมีองค์ประกอบอะไรข้างในบ้านนั้นบ้าง โดยองค์ประกอบหลักๆ ภายใต้ AEC Blueprint เน้นให้บรรลุวัตถุประสงค์หลัก 4 ด้านคือ เรื่องแรก คือจะให้อาเซียนกลายเป็นตลาดเดียว และฐานการผลิตรวม โดยจะให้มีการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุน เงินทุน และแรงงานฝีมือ อย่างเสรีภายในอาเซียน และทำลายกำแพงภาษีนำเข้าระหว่างประเทศอาเซียนให้เป็นศูนย์ เรื่องที่ 2 ประเทศอาเซียนจะต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้สะดวกในการติดต่อการค้าขาย และการลงทุนมากยิ่งขึ้น ถ้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เท่าเทียมกันได้นั้น อาเซียนก็จะมีศักยภาพในด้านการค้าขายและลงทุนมากขึ้น เรื่องที่ 3 การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาค เป็นการรวมกลุ่มเพื่อสนับสนุนและพัฒนาธุรกิจขนาดย่อม หรือ SME ให้ดียิ่งขึ้น โดยปรับปรุงประสิทธิภาพของพนักงาน หรือพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งการพัฒนาระบบต่างๆของ SME ให้เท่าเทียมกันทั้งหมดนั้น จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับอาเซียนได้เป็นอย่างดี เรื่องที่ 4 เชื่อมโยงอาเซียนให้เข้ากับเศรษฐกิจโลก โดยการรวมกลุ่มเข้ากับประชาคมโลก โดยเน้นการปรับนโยบายเศรษฐกิจอาเซียนกับประเทศนอกภูมิภาค ให้เป็นเขตการค้าเสรี ในส่วนนี้เราจะพูดถึงผลกระทบโดยรวมที่จะเกิดหลังจากการเปิดประตูสู่อาเซียนอย่างเป็นทางการ การเปิดเสรีทางเศรษฐกิจจะมีผลทำให้การประกอบธุรกิจต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้น นอกจากจะต้องแข่งขันกับผู้ประกอบการภายในประเทศด้วยกันเองแล้ว ยังต้องพบกับคู่แข่งที่เข้ามาจากภายนอกประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะเดียวกันยังมีผู้ประกอบการอีกจำนวนมากที่ดำเนินกิจการเพียงลำพัง เพราะมีทุนไม่มาก ทำให้ต้องเผชิญกับภาวะความเสี่ยงทางธุรกิจในการปิดตัวสูง ผู้ประกอบการควรจะหาพันธมิตรรวมกลุ่มของกิจการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและเงินทุนของตัวธุรกิจให้สูงยิ่งขึ้น การเปิดเสรีด้านการเคลื่อนย้ายแรงงาน อาจทำให้แรงงานฝีมือในอาเซียนย้ายจากประเทศที่มีค่าตอบแทนต่ำไปยังประเทศที่มีค่าแรงสูงกว่า ซึ่งมีความน่าเป็นห่วงว่าการเปิดเสรีแรงงานฝีมือดังกล่าว จะทำให้แรงงานฝีมือของไทยในบางสาขา ย้ายไปทำงานในมาเลเซียและสิงคโปร์ โดยเฉพาะสาขาการแพทย์และวิศวกร มีผลให้ในอนาคต ไทยอาจขาดแคลนแรงงานฝีมือในสาขาดังกล่าว ในส่วนสุดท้ายจะพูดถึงคนไทยควรเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีก 2-3 ปีข้างหน้าอย่างไร เพื่อที่จะรับมือกับมันได้ทัน ด้านภาษาเมื่อเทียบกับยุโรปแล้ว ยุโรปใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร แต่อาเซียนใช้ภาษาที่ไม่เหมือนกันเลย ซึ่งอาเซียนได้กำหนดภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสาร แต่การใช้ภาษาอังกฤษในประเทศไทยมีเพียง 10% เท่านั้น ณ ตอนนี้พวกเราควรเริ่มเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้มากขึ้นจะเป็นทางที่ดีที่สุด ด้านการทำงาน ต้องรู้จักปรับตัวการทำงาน พัฒนาทักษะของตัวเองให้สูงขึ้น ก็จะมีโอกาสเลือกงานที่ได้ผลตอบแทนสูง และเมื่อมีการย้ายงานอย่างเสรี คนในอาเซียนก็จะเข้ามาหางานในไทยมากขึ้น การแข่งขันระหว่างคนไทยกับเพื่อนบ้านก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก ตัวอย่างเช่น ในไทยทำงาน 1 วัน สามารถซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ 50 ซอง แต่เมื่อไปทำงานที่สิงคโปร์ สามารถซื้อได้ถึง 318 ซองเลยทีเดียว ที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงความรู้พื้นฐาน เพื่อกระตุ้นให้คนไทยหันมาสนใจเกี่ยวกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนให้มากขึ้น และเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังปี 2558 ที่จะถึงนี้ คุณพร้อมที่จะก้าวไปกันทั้ง 10 ประเทศแล้วหรือยังคะ
โอ้ยดีจังเลยค่ะท่านรองขา
ครับ
จะได้เจอหนุ่มหนุ่มเวียดนามเจอสิงคโปร์อย่างนี้ค่ะจะได้กินข้าวมันไก่สิงคโปร์
เอ่อ ที่ไหนก็สู้ไทยไม่ได้หรอกนะครับ
<laughs> ค่ะ
เห็นบอกว่าเราต้องพักแล้วสักครู่เพราะว่าไปพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ก่อน
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องอาเซียนต่อครับ
ค่ะ